<coughs> กลิ่นเกลือดำมา สูตรน้ำจิ้มนี้คนเป็นมะเร็งทานดีต้านเซลล์มะเร็งเพราะว่าเรามีกระเทียมสดเรามีรากผักชีมีใบผักชียังมีมะนาวอีกนะครับก็สามารถต้านมะเร็งได้ดีมากแล้วครับ โรคมะเร็งเป็นโรคที่ฆ่าคนไทยมากที่สุดแล้วคนที่เป็นมะเร็งแล้วมักจะคิดว่าเราจะต้องกินอาหารที่รสจืดกลายเป็นคนที่ไม่มีรสชาติไปเลยอันนี้โค้ชแบงค์มาบอกเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปท่านผู้ชมยังจะมีชีวิตที่มีรสชาติได้ในช่วงโค้ชแบงค์วาไรตี้มาสอนสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดต้านมะเร็งสูตรใส่เกลือดำด้วยดูกันเลยว่าส่วนผสมของน้ำจิ้มซีฟู้ดนี้มีอะไรบ้างท่านผู้ชมจะต้องตวงดีๆนะครับทุกๆกรัมที่ใส่ลงไปเนี่ยจะได้เหมือนกันแล้วท่านผู้ชมจะได้รสชาติแบบที่โค้ชแบงค์คิดค้นเลยเราจะมีอย่างแรกเลยนะครับขาดไม่ได้ก็คือรากผักชีตรงนี้เราจะใช้90กรัมอีก90กรัมเนี่ยคือกระเทียมเป็นกระเทียมไทยเม็ดเล็กนะอันเนี้ยจะมีกลิ่นที่หอมมากเป็นพิเศษมากกว่ากระเทียมเม็ดใหญ่นะครับตัวใบผักชีเมื่อกี้เราใช้รากไปแล้วเราใช้ใบอีก30กรัมพริกขี้หนูสวน40กรัมผงเห็ด1ช้อนชาครึ่งเกลือชมพูอันนี้นะครับ1ช้อนชาแล้วก็น้ำตาลมะพร้าว25กรัมสุดท้ายน้ำมะนาว60กรัมครับทุกอย่างจะต้องตวงให้ดีนะเรามาเริ่มกันเลยจะใส่ รากผักชีกับกระเทียมก่อนกระเทียมที่ปอกแล้วลงไป ใส่เข้าไปในเครื่องปั่นของเราท่านผู้ชมถ้าเกิดมีเครื่องปั่นเล็กๆเนี่ยก็จะง่ายกว่าแต่ว่าโค้ชแบงค์ไม่มีเครื่องปั่นเล็กใช้เครื่องปั่นใหญ่ก็ได้ครับแล้วเราก็ต้องเคาะนิดนึงให้มันลงไปเพราะมันจะกระเด็นไป ทุกทิศทางนะรากผักชีอีก90กรัม พริกขี้หนูสวน40กรัม เป็นพริกขี้หนูสวนสีเขียวเพราะว่าสีแดงเนี่ยกลิ่นมันจะไม่เหมือนกันขอให้เป็นพริกขี้หนูสวนแท้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มั่นใจว่าพริกขี้หนูของท่านผู้ชมเนี่ยออร์แกนิกหรือเปล่าเขาปลอดสารหรือเปล่าก็อย่าลืมเอาไปแช่เบกกิ้งโซดาก่อนครับ ต่อไปใบผักชี30กรัมอันนี้ใบผักชีเนี่ยมีสารต้าน เซลล์มะเร็งดีมากเลยมีงานวิจัยในประเทศญี่ปุ่นนะครับคนญี่ปุ่นเอาผักชีของไทยนี่แหละครับไปทำงานวิจัยพบว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆเลยใบผักชีแต่ขอให้เป็นใบผักชีออร์แกนิกที่ปลอดสารนะ ท่านผู้ชมทานครั้งหนึ่งเนี่ยทานเยอะนิดนึงนะครับทานใบ2ใบอันนี้น้อยไปแน่นอนทานเหมือนเป็นผักเคียงเป็นผักสลัดอย่างนี้ท่านผู้ชมจะต้านเซลล์มะเร็งได้ดีมากแล้วยังชะลอวัยอีกนะครับใบผักชี30กรัม อันนี้ใส่เครื่องปรุงแล้วก็เป็น น้ำตาลมะพร้าว ผงเห็ด1ช้อนชาครึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะให้ความนัวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็คือเกลือดำ 3ช้อนชาครึ่งแล้วก็เกลือสีชมพูอีก1ช้อนชาครับเกลือฮิมาลายันสีชมพู2เป็น1ช้อนชาน้ำมะนาว60กรัม3 4 5น้ำมะนาว60กรัม ไปเพื่อที่จะให้ปั่นได้ ทีนี้ใส่ส่วนผสมทุกอย่างครบแล้วท่านผู้ชมก็เริ่มปั่นได้เลยครับ ปิดฝาให้ดีแล้วเราจะต้องปั่นไปพยายามเคาะให้มันลงไปนะครับส่วนนี้จะไม่ใส่น้ำเลยนะครับไม่ใส่น้ำซุป เราจะใช้เกลือไม่ใส่น้ำปลาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรนี้คนที่กินมังสวิรัติสามารถกินได้ครับ ปั่นแบบช้าๆช้าที่สุดเท่าที่ท่านผู้ชมจะทำได้ เบอร์2เท่านั้นนะอันนี้ไปถึงเบอร์10กว่าแต่เราจะปั่นแค่เบอร์2ครับ ไป อีกทีหนึ่ง enter โอเค เราก็ต้องเคาะๆหน่อย กลิ่นผักชีมารากผักชีเป็นอะไรที่หอมมากครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าสูตรนี้นะ แซ่บ confirm พอปั่นไประยะหนึ่งสัก1นาทีท่านผู้ชมเปิด ขึ้นมาแล้วก็พยายามใช้ไม้พายนะครับดันส่วนผสมลงไปใหม่ มันจะได้โอ้โห <coughs> กลิ่นเกลือดำมารุนแรงมาก <coughs> สมุนไพรไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ กลิ่นแรงมากเลยนะครับแต่ขอบอกว่าสูตรนี้อร่อยมากเอาส่วนผสมลงไปแล้วแล้วก็ปั่นใหม่อีกรอบหนึ่ง เบาๆคราวนี้แรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเบอร์3เริ่มเข้ากันแล้วเดี๋ยวโค้ชแบงค์จะแนะนำอาหารที่ควรจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับคนที่เป็นมะเร็งนะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จริงแต่โค้ชแบงค์ไม่แนะนำให้กินกับซีฟู้ดอาหารทะเลนะครับเพราะมีคอเลสเตอรอลสูงแล้วคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นอาหารของเซลล์มะเร็งนะ เริ่มเข้ากันแล้วเยี่ยมมากเลย ปั่นอีกสัก2นาทีนะครับก็พอแล้วทั้งหมดประมาณ3นาทีท่านผู้ชมก็จะได้กินแล้วถามว่าโค้ชแบงค์คะถ้าเกิดโขลกเนี่ยมันจะอร่อยกว่านี้ไหมโค้ชแบงค์เคยไปถามเชฟนะครับเชฟบอกว่าถ้าเกิดโขลกเนี่ยจะอร่อยกว่าเพราะว่าแรงที่เราอัดใช้สาก อัดพวกสมุนไพรพวกนี้มาทำให้กลิ่นของมันเนี่ยออกมามากกว่าการปั่นกลิ่นมามากเลยนะท่านผู้ชมเตือนนะครับสมุนไพรไทยถ้าเกิดทานเยอะๆทีเดียวเนี่ยอาจจะเกิดการสอท้องได้แล้วมีพริกเยอะด้วยต้องทานนิดนึงพอ เยี่ยมมากกลิ่นเกลือดำมาแล้วก็กลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกกลิ่นรากผักชีมาหมด เป็นสูตรที่สมดุลกันจริงๆมา ใส่ถ้วยกันเลยโอ้เข้ากันดีมากเลย3นาทีนี่กำลังดีนะครับ ทุกเครื่องปรุง กลิ่นแรงมาก work มากเหมาะกับการกินกับอาหารรสแซ่บๆหั่นกระเทียมเพื่อการแต่งจาน เรียบร้อย น้ำจิ้มซีฟู้ดต้านมะเร็งสูตรใส่เกลือดำด้วยวิธีการกินถามว่าโค้ชแบงค์จะกินกับอะไรดีคะโค้ชแบงค์ก็แนะนำนะครับว่าอย่ากินกับซีฟู้ดเพราะว่ามันคอเลสเตอรอลสูงวันนี้จะมาสาธิตวิธีการกินน้ำจิ้มซีฟู้ดกับแหนมเห็ดและพร้อมกับข้าว ข้าววันนี้เราใช้ข้าว คีนัวนะครับ เป็นข้าวที่มีกรดอะมิโนครบทั้ง9ชนิด แล้วก็มีแป้งต่ำมีโปรตีนสูงไฟเบอร์สูงด้วยข้าวคีนัวเป็นข้าวที่เหมาะกับคนที่เป็นมะเร็งมากๆเลยในนี้มังสวิรัตินะครับสามารถรับประทานได้แต่เป็นเจเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเรามีกระเทียม นะคนที่เป็นมะเร็งแล้วโค้ชแบงค์แนะนำให้ทานกระเทียมสดนะที่บอกว่าสูตรน้ำจิ้มนี้คนเป็นมะเร็งทานดีต้านเซลล์มะเร็งเพราะว่าเรามีกระเทียมสดเรามีรากผักชีมีใบผักชีแค่2อย่างนี้เนี่ยยังมีมะนาวอีกนะครับก็สามารถต้านมะเร็งได้ดีมากแล้วครับ มีความนัวของแหนมเห็ด ข้าว คีนัวแล้วก็น้ำจิ้มของเรา นี่เป็นสาธิตวิธีการทานนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดต้านมะเร็ง อย่าลืมท่านผู้ชม คนที่เป็นมะเร็งแล้วไม่ต้องกลัวว่าจำเป็นต้องทานแต่อาหารจืดอย่างเดียว แต่สิ่งที่ห้ามโค้ชแบงค์ไม่ให้ทานเลยก็คือ ต้องเลี่ยงเนื้อสัตว์ เนื้อนมไข่อาหารทะเล แล้วก็น้ำมันพืชดูดีๆ ให้ทานให้น้อยที่สุดครับ สำหรับช่วงหน้าโค้ชแบงค์มาร์เก็ต เป็นตลาดโค้ชแบงค์มี Product ดีๆนำเสนอท่านผู้ชมที่โค้ชแบงค์คัดสรรมาเองแล้วเรียบร้อยครับ วันนี้ขอไปทานข้าวแหนมเห็ดแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดต่อนะครับ อร่อยจริงๆ วางจานไม่ได้วางช้อนไม่ได้เลย